สวัสดีครับ ก็ เอ่อช่อง YouTube ทุกผู้ทุกคนครับ ตามข่าว ตาม เอ่อ พูดคุยกันเรื่อง เอ่อเกษตรเพื่อชีวิตครับมื้อนี้ มีโอกาสดีฝนตกมาได้ ยก สาดดินลองมันใส่ปุ๋ยแล้วก็สาดดิน ตัวนี้มาสาดดิน ได้สามร่องแล้วแต่ว่า ขออภัยหลายๆมันเอ่อ เสียงรบกวนน้ำแน่ก็อยากให้พี่น้องได้เห็น ฝากกดไลค์กด แชร์ติดตามแล้วก็ เบิ่งยอดวิวให้น้ำแน่เด้อครับเด้อพี่น้อง หรือว่ามีอันใดแนะนำอยากให้ รีวิวอันใดอยากให้ เฮ็ดอันใดให้เบิ่งหรือว่าติดต่อสอบถามอันใด ก็คอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อ ตัวนี้กำลัง สาดดินร่องมันอยู่ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยสาดดินกบ ครับ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่ามันเป็นจังได ครับ ครับร่องมองใส่ปุ๋ยครับ ตัวนี้หลุมหลุมหลุมใส่ปุ๋ยครับ มีพัน กั้น สาดดินขึ้นแล้ว ก็สิประมาณนี้ครับ ยังบ่ทันมีหากปานใดมันตัวนี้เดือนกับยี่สิบมือครับ มันเป็นพันเจ็ดสองครับ ถ้ากบทั้งสองข้างมันก็จะประมาณซ้ำนี่ครับเป็นหล่องขึ้นมาคือเก่ากบ ปุ๋ยที่เฮาใส่ไป ตัวนี้ พยายามเฮ็ดให้มันทัน ยานมันคุ้มร่องก่อนแต่ก็เกือบคุ้มแล้วล่ะครับมองใดมันงามมันก็ คุ้มแล้วแหละ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อถ้าผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งอยู่ที่สวนที่ เอ่อติดต่อหรือว่าคอมเมนต์มานะหูพิกัด อาจสิ มาเบิ่งครับ มามามาเบิ่งเอ่อด้วยตาของเจ้าของเอง ผมก็บ่ฮู้ว่าดีหรือบ่ดีส่ำใดเพิ่งเอา